สวัสดีครับผม ผมซานะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะฮะ ไม่ได้มาดูอิดบล็อกนะครับ แต่มาดูปืนตัวนี้นะฮะ เป็นปืนที่ใครซื้อไว้แล้วคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือว่าระบบบรรจุกระสุนนะฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากที่สุด ไปดูกันเลยก็แล้วกันว่ามีอะไรให้ดูนะครับ วันนี้ วันนี้มีเจ้าตัวนี้ให้ดูครับ เป็นไงฮะ ตัวนี้เป็น Product ของ Beretta นะครับ สินค้าจากอิตาลีนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดล px4 Storm นะครับ ดูจากฝั่งซ้ายของตัวปืนนะฮะ รูปแบบสวยงามนะครับ ด้านหน้ามี checker ให้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Beretta นะฮะ Make in Italy แล้ว checker ตัวนี้เป็นตัวลดนกนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น safety ที่สุดยอดมากนะครับ ในการ safe คือจะเปลี่ยนทิศทางของเข็มชนวนไปเลยนะครับทำให้ไม่สามารถยิงได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวถอดสไลด์ออก ตัวนี้ตัวลดสไลด์ อันนี้ไกนะครับ ตัวปลด magazine เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ checker หน้าหลังนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาของตัวปืนนะฮะ พิมพ์ไว้เลย px4 Storm สวยงามนะครับ ตัวนี้มีรางให้ด้วยนะฮะ ติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับ เลเซอร์หรือไฟฉายแล้วแต่เลยนะครับ ตัวนี้มี safe ให้สองฝั่งเลยนะฮะ ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นลำกล้องแบบบิดนะฮะ บิดยังไงอ่ะดูนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ ลำกล้องเขาจะบิดนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านบนศูนย์หน้าแต้มขาวติดตาย ศูนย์หลังแต้มขาวนะครับ จัดศูนย์ได้ง่ายนะครับ ด้านหลังนะฮะ นกไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ไม่ได้ติดเสื้อผ้าเวลาพกซ่อนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นปืนถูกต้องตามกฎหมายแล้วผมเคลียร์ปืนแล้วนะฮะ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ ไปดู magazine ที่ผมบอกว่าจุจุลูกได้เยอะคือนี่นะฮะ magazine แบบแถวคู่นะฮะ ใส่ได้สิบห้านัดเลยนะฮะ บรรจุเต็มแม็กพกไปนี่เหลือๆนะฮะ ไว้เฝ้าบ้านก็ดีนะฮะ เพื่อการกีฬาก็มันนะฮะ เป็นไงฮะ จิ๋วแต่แจ๋วเห็นไหม มาสวยงามนะฮะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะครับ ปืนดีมีคุณภาพนะครับตัวนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ ถ้าเราไม่ปลด safe เห็นไหมฮะ นี่ เป็นไงครับ ระบบพอดีแค่ไหน เห็นไหมครับ สังเกตนะฮะ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนทิศทางนี้นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่นะฮะ พี่ชาวรันนะฮะอ่อนสะอาดให้นำปืนพกส่วนตัวมารีวิวนะฮะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ ปืนนี้เป็นปืนสำหรับเช่ายิงนะฮะในสนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์นะฮะใครอยากเช่ายิงสนใจก็มาได้นะครับ ส่วนช่องผมนะฮะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ sanim nouw Channel บ๊ายบายครับผม